สามประสานยุคใหม่ของ Manchester United SCB ตอนนี้อยู่กับผมบาสโจนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาทำ challenge นั่นคือเอา SCB เนี่ยมาลง rank โดย challenge ของเราก็คือ SCB ของเราเนี่ยต้องชนะ 2 ใน 3 เกมจากเกมของ rank นะครับ และนอกจากนี้นะทั้ง 3 คนต้องมีส่วนร่วมกับเกมทั้งใน 3 เกมไม่ว่าจะเป็น assist หรือการยิงประตู มาดูกันว่า SCB สุดโหดของ Manchester United เนี่ยจะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวพร้อมแล้วไปลุยกันในเกมเลย โดยทั้ง 3 นักเตะนะครับผมก็จะใช้ร่างตามนี้เลยนะครับ อันนี้ทั้ง 3 ร่างนะเป็น 104 105 106 นะครับเอมโบรโมนะครับผมก็จะใช้ร่างนี้เลย แต่ผมจะอัพเป็นสายฟ้าเอานะทุกคน ซึ่งผมจะซื้อเม็ดส้มมาเลยแล้วก็ train 30 นะครับ ส่วนเซสโก้นะผมก็จะใช้ร่างนี้เลยนะครับ นี่โอ้สูง 195 แต่พลังงานน้อยมากนะครับ แล้วก็ skill 3 ดาวเองนะทุกคนก็อาจจะต้องเล่นลำบากนิดนึงนะสำหรับเซสโก้ร่างนี้ แต่ว่าผมก็จะซื้อเป็นแบบว่าเม็ดส้มมาเลยแล้วก็ train 30 เลย ส่วนมัตเตอุสคุนย่านะครับผมก็จะใช้เป็นร่างนี้เลยนี่ร่างนี้เลยนะฮะร่างนี้ก็จะมาพร้อมพลังงานนะฮะ4ดาวครึ่งนะครับแล้วก็ skill เนี่ย4ดาวนะครับก็ถือว่าเล่นไม่ยากนะผมว่าเล่นง่ายอยู่ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเราซื้อเม็ดส้มเม็ดแดงมาอัพเนี่ยเราก็จะสามารถเล่นตำแหน่ง CAM ได้ด้วย แล้วสำหรับร่างนี้นะผมก็จะซื้อเม็ดส้มมาเหมือนกัน train 30 เหมือนกัน พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปจัดทีมกันเลย อันนี้ OVR ปัจจุบันของผมนะผมอยู่ที่ 115 นะแต่จริงๆถ้าจัดแบบว่าตรงตำแหน่งเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ 116 มาจัดแผนอโมริมมันก่อนเลยดีกว่า และแผนที่ใกล้เคียงที่สุดของอโมริมนะก็จะเป็น 3-4-3 flat นั่นเองนะครับจริงๆอันเนี้ยของอโมริมอ่ะมันจะไม่มีปีก 2 ตัว มันจะไม่มี LW กับ RW มันจะเป็น CAM เนาะอันเนี้ยเป็นแผน beta ใหม่ แต่นี้เขายังไม่เข้าไง ผมก็เลยใช้แผนนี้ก่อน มาเซสโก้ตัวแรกครับเซสโก้ยืนหน้าเป้าเลยนี่ไบรอันเอมโบโมยืนอยู่ปีกซ้าย สมมุติว่าเป็น CAM แล้วกันคุณย่าเนี่ยจริงๆร่างนี้นะครับมันยืน ST กับ CAM ได้เนาะแต่ผมจะไปยืน RW นี่แล้วแผนของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมขอสลับสับเปลี่ยนอีกแป๊บหนึ่งเอาเป็นเลโอเนลเมสซี่นะครับไปยืนวิงแบ็กให้นะ ที่มาของคำว่ากองหลังรถไถ เอ้ย กองหน้ารถถัง กองหลังรถไถใช่หรือเปล่าต้องมาดูกัน และนี้นะครับก็เป็นแผนที่เราจะลง rank นั่นเอง มาดูกันว่าพวกเขาเนี่ยจะแบกเราขึ้น rank ได้หรือเปล่ามาครับ และนี่คือ rank ของผมนะทุกคนตอนนี้ 11 ดาวนะครับมาเข้ามาแล้วอ้าวเจอแชมเปี้ยนครับเขาชื่ออินซากิ254นะครับไม่รู้จะตึงหรือเปล่าแต่เขาคงเห็นแบบของผมทำไมกองหลังกับกองกลางโหดจังแต่กองหน้าเนี่ยยังอ่อนไปลุยเล่นแบบว่า open play นะเฮ้ยเราได้บอลซีดานส่งให้ตูเล่มาแล้วครับมาเซโลเมสซี่เอ็มโบรโมไบอันโอ้โหแอมไบมันกระดูกกระดูกกระดูกกระดกถุยกระดกเยอะไปหน่อยนะครับเอาละมาตูเล่คาร์ลอสซาบาโตเอาอยู่ดินาเตเล่ยังไงเฮ้ยผมว่าเขาส่งไปเฮ้ยจังหวะนี้อุ้ยโอ้โหโซล่าโอ้โหเรียบร้อย มาเซโลยังไงครับอ้าวมาเซโลเล่นเยอะไปหน่อย ซีดานส่งให้เบนจามินเซสโก ไบรอันเอมบูโมตูเล่เอาแล้วครับเซสโกจังหวะนี้ เรียบร้อยครับเบนจามินเซสโกโอ้โหมาแล้วครับเซสโก the แบกนะครับ1ประตูสำหรับเซสโกคือมีส่วนร่วมกับเกมแล้วเป็น assist ก็ได้นะหรือว่าเป็นประตูก็ได้นะแต่ผมอยากทำประตูให้ได้ทั้ง3คนเลยเอ้ยเอมโบโมแย่งไป เอ้ยอย่าให้เขาบุกอย่าให้เขาบุกเซสโก้นี่ต้องลงมาพักบอลหน่อยนะครับเอ้ยสไลด์เอาวืดไปดิ เฮ้ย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 เอาโอ้โหเมสซี่ไปเอาโอ้โหออเบโต คาร์ลอสออเบโตส่งไปเอ้า เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ ฮ่าฮ่า ตูเล่ไปแล้วครับ เซสโก้เอมโบโมไปแล้วนี่กระดกทีหนึ่งทีทันทันทันโอ้โหแข็งกว่าครับไปแล้วทุกคนจังหวะนี้ต้องใจเย็นไว้ผมว่าได้และส่ง short pass ไป เรียบร้อยฮะเบนจามินเซสโกอีกแล้วครับท่านอันนี้3ดาวเนี่ยยังตึงขนาดนี้นะดูจังหวะนี้โอ้โหคมๆอ่ะเขาคงหมั่นไส้ผมแล้วแหละอันนี้ผมขออภัยด้วยนะไปต่อครับไปกันต่อ จะประมาทไม่ได้นะฮะมาเซโลยังไงครับโซล่าโอเคตูเล่ไปโอ้เอ้ามาเซโลบังแต่ว่าได้อยู่คุณย่าไป คุณย่าเล่นริมเส้นส่งโอ้มาเซโลบังไปนิดนึง มาเซโลเอ้ยจังหวะนี้ one two โอ้โหไม่มารับบอลเลยเซสโก้ดักบอลได้ เซสโก้แม่งลงโคตรต่ำอ่ะ เมสซี่ปั่นเลยดีเปล่าไม่ได้เราต้องให้เอมโบโมยิง เอมโบโมไม่เข้าได้ยังไงครับเนี่ยเอาโดนชิงแล้ว one two โอ้โหตูเล่ยังมาดักทันนะครับจบครึ่งแรกค่อยหายใจหายคอคล่องหน่อยโอเคมาเซสโก้เล่นสั้นก่อนเลยคุณย่าไปเล่นชิงกัน เซสโก้ซีดานเอ้า มันกดไม่ติดอะทุกคนวีดิตเอายังเข้าทางเขาอยู่ ไปไงโอ้เมสซี่บอกว่าทุ่มสุดตัวเพื่อบาโจเลยผมว่าเขาเล่นทางนี้เฮ้ยไม่ได้ว่ะบาเลล่านี่ไงเราดักไว้ได้จริงๆแบบไม่ต้องเข้าพวดนะต้องดักรอดักบอลไว้นะทุกคน ไปตูเล่ซีดานไปต่อเซสโก้ เอาแล้วเอ้ยเหมือนผมเห็นช่องว่ะเอ้าเอ็มโบโมวิ่งก่อนทำไมเนี่ย มาครับตูเล่ วีดิตใจเย็นวีดิตกับโซล่าโอ้ โซล่าชนวีดิตปิวอ่ะเอาเป็นไรเนี่ย อ๋อฟาว งงเลย คุณย่าไปดักบอลไว้ เฮ้ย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 อย่านะลูกอย่างนี้ลูกอย่างนี้โอ้โหเรียบไม่เข้าได้ยังไงครับเนี่ยนึกว่าเรียบร้อยนะทุกคนตกใจหมดเลย คนที่เล่นกับผมนี่อย่าหมั่นไส้ผมนะผมแบบว่า entertain เฉยๆเอมโบโมไปครับเมสซี่เล่นวิงแบ็กเมสซี่บอกโอ้โหเสียผมหมดเลยเอ้าอูโดกีแม่งดักได้วะ มา เอ้ยเอ้ยเอ้ยคาร์ลอสอัลเบโตเอ้ยชนเฮ้ยดินาเตเล่แม่งเหนียวว่ะเอ้ยไม่ล้ำหน้าเหรอโอ้โหเรียบร้อย เปลี่ยนตัวดีไหมเนี่ย คืออันเนี้ยผมจะไม่เปลี่ยนตัวสามประสานเลยนะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนตัวอื่นนะทุกคน ไปชิงขึ้นไปหน่อย มาฮะ ตูเล่ โอเค คุณย่า เฮ้ย ซีดาน โอ้โห นิดเดียว เอาแล้ว เอ้ย อย่านะ ส่วนอย่างนี้อันตรายนะ ตูเล่ เอ้ย อย่าเพิ่ง โอ้โห วิ่งขึ้นมาทำไม อัลเบโต เดี๋ยวผมเอานาซาออกมาแล้วอ่ะเอ้ย โอ้ นี่แค่แมตช์แรกนะทุกคน
นี่แค่แมตช์แรกนะทุกคน
ผมจะต้องย่อยตัวจริงเหรอเนี่ย
ผมจะต้องย่อยตัวจริงเหรอเนี่ย
เปลี่ยนกุลิตแล้วกันมา เผื่อกุลิตมันช่วยได้ ไปคุณย่า ยังเหลือเวลาอยู่ เราต้องคิดว่าไม่แพ้นะฮะ จิโนล่า เซสโก้ โอ้ย โอ้โห เซสโก้มันจะ โอ้ เล่นยากทำไมเนี่ย เอาแต่ยังได้นะครับ คุณย่าไป ผมเล่นสั้นเลยดีกว่าทุกคน ไป ตูเล่ จิโนล่า เซสโก้มาแล้ว เซสโก้ลูกนี้ โอ้ย สวยละทุกคน เขาสวนว่ะ สวนแม่งอันตรายมากเลยคนนี้นะ ผมว่าเขาเอาเรื่องนะ เนี่ย โซล่านี่คือตึงมาก เฮ้ย แบคเกนบาวเออร์ ช่วยพี่หน่อย แบคเกนบาวเออร์ อย่าให้พี่เสียหน้า อย่าให้พี่เสียหน้า สไลด์ เอาสไลด์อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้โห วิดิต เอ้า อย่าชุลคุกคิก เอ้ย สวนดิ อย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมดเวลา โอ้ และแมตช์แรกเราก็แพ้ไปก่อนนะฮะ รู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จักอภัยนะฮะ อีก2แมตช์เราจะแพ้ไม่ได้แล้วนะทุกคน แต่ไม่เป็นไร เซสโก้ยิง2ลูกเหลือ คุณย่าจริงๆ assist แล้วนะ แต่ว่าผมก็อยากจะให้เขายิงนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าแบบ แม่งตึงนะ อันแรกแล้วผมอาจจะติดเล่นไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าเขาเก่งจริงแหละมาครับ เฮ้ย เจอกับสเปนนะฮะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ซันจิงซิงแจน คงงงอะว่า เฮ้ย ทำไมแบบกองกลางกองหลังเราตึงจังวะอะไรเงี้ย แต่กองหน้าเราแบบ เอ๊ะ แปลกๆ นี่ฮะ เฮ้ย ทีมเขาผมว่าโอเคอยู่นะ มีปาร์คไว้คอยวิ่งไล่บอลนะครับ มาในแผน 4-3-3 Attack นะ ของเรามา 3-4-3 Flat ตอนนี้ผมมั่นใจว่าต้องชนะว่ะทุกคน เอมเบอร์เมอร์ ไล่บอลเลยน้องชาย อันนี้ผมไม่ไล่นะ เฮ้ย ผมว่าเขาจะเล่นแบบต่อบอลว่ะ ต้องไม่ไล่ ต้องเก็บแรงไว้ เอานักเตะอยู่แดนตัวเรา นักเตะอยู่แดนตัวเองให้เยอะที่สุดนะครับ มาเซโล สวย มาเซโลนี่ผมให้เป็นแบ็คขวาโนหนึ่งเลยนะ แบ็คซ้าย โอ้ พูดผิดพูดถูกไปหมดละ ไม่เป็นไร มา ลุยต่อ นี่ โบโม ไปเลย เซสโก โบโม 1 2 1 2 and 3 หรือเปล่า และส่งให้เซสโก้ เซสโก้ โอ้โห โดนแย่งไปได้นะ อ้าว สวยแล้ว มา 3-3 เท่ากัน เต็มที่ นี่ไง ดักบอลวีดิต โอเค สวย เบคเคนบาวเออร์ ตูเล่ อ้าว อ้าว กระตุก อ้าว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ย ปิง โอ้โห โอ้โห พระเจ้า ช่วยลูกด้วย ลูกด้วย ช่วยลูกด้วย เอ้า โอ้ เน็ตไม่เป็นใจอ่ะ แม่งมีลางแล้วว่ะทุกคน เหมือนผมจะได้ย่อยตัว ไม่ได้ ไม่ได้ ถึงเน็ตไม่เป็นใจ แต่เราต้องสู้เว้ย เอมเบอร์โม ตูเล่ เซสโก คุณย่าไม่วิ่งมารับบอลเรา โอ้ คุณย่า เอ้ยเอ้ย วิดิต เอ้า ค้าง โอ้โห ดีนะบอลเป็นใจ คุณย่าไป วันทูกับ ปึ๊บ โอ้โห ออกบอลช้า น้องชายใหญ่ มา เดมซี่ซีดานซีดานยังไงครับ จังหวะนี้ซีดานซีดานเอาโดนหลอกเอาอัลเบโตผมว่าเขาดักกลับมาที่เดิม นี่ไงยังไงซีดานดักบอลเมสซี่ไปเลยครับวิงแบ็กของผม เสียหมดเลยเอาเมสซี่มาเล่นวิงแบ็กตูเล่เอาแล้วครับเซสโก้ คุณย่า ส่งกลับก่อนมาเซโลรอช่องก่อนนะเซสโก้โอ้เซสโก้ช้าอีกแล้ว โอ้ ไม่ต้องทำอะไรกินแล้วเซสโก้เอามา เอาไปเสียบพลาด เออคาร์ลอส อัลเบโตสวย อุ้ยนึกว่าฟาวตกใจหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ ยังไม่เปลี่ยนตัวนะ เราจะไม่เปลี่ยนสามประสานออกเด็ดขาดนะครับ มาเซสโก้ คุณย่าเซสโก้ตูเล่ คุณย่า โอ้ย เอาซีดานทำอะไรครับลามิน โอ้ยลามินผิวอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ผมลืม ผมไม่ได้ปิด AI อ่ะทุกคนแม่งเซ็งว่ะ คือจริงๆถ้าไม่ปิด AI แล้วแม่งบังคับยากนะ ตอนแบบว่าตอนเล่นแบบบุกอ่ะ เพราะว่าบางที AI มันเปิดแล้วบางทีเราไม่ชินไง แต่คนที่ชินก็ดีไปนะครับ คุณย่า นี่โชว์เลี้ยงหน่อย บราซิเลียน บราซิเลียน นี่ไง ตูเล่ เซสโก้ เซสโก้เล่นหันหลังเล่นกับบอล สวย เอมโบโมส่งให้ เมสซี่ เมสซี่เลี้ยง ตูเล่ ตูเล่เห็นช่องแล้วครับ เซสโก้ จังหวะนี้ยังไงตอกไปทีนึงดิ และยิง เรียบร้อย
เบนยามิน เซสโก
นี่ไงจังหวะนี้ฮะตูเล่ส่งมาแล้วก็ อันนี้ผมเอาจริงๆผมจะกระดกบอลนะเว้ยแต่แม่งผมยังไม่รู้ skill เลยว่าคือ skill อะไรมันก็เลยกลายเป็นตอกไปงงเลยอะตอนแรกนึกว่าแม่งจะกระดกบอล โอเคมาต่อครับนำ1-0แล้วใจร่มๆหลายคนอาจจะบอกว่าพี่ทำไมพี่ไม่บังคับตัว กองหลังไปวะกดไม่ทันก็เลยเอากองหน้าลงไปเลย มาครับเฮ้ยมาแล้ว เซสโก้เซสโก้นี่ต้องแบบรีบไวทำไวนะอย่าเล่นหลายจังหวะนะครับเพราะว่าแม่ง skill มันน้อยแล้วตัวมันใหญ่อะมันจะเคลื่อนที่ช้าเป็นไงบอกแล้วมาเซโลแบ็กซ้ายโนหนึ่ง เอมโบโมเอมโบโม โอ้ยิงไปไหนครับเนี่ยลามินยามาลนี่เจอมาเซโลพี่หน่อยนี่มาเซโล ไป เดี๋ยวนะตึ้งส่งซ้ายขวาก่อนมาบีบพี่หน่อยเร็วมาบีบพี่หน่อย ไม่ได้เล่นไม่ได้เดี๋ยวทุกคนว่าผมถ่วงอีกนี่ไงโอ้โหเฮ้ยสวยสวยจังหวะนี้เออสวยไปดิ เอ้า แม่งพลาดเองนะครับ เอาค้างค้างเอา โอเคมาเซสโก้เออโอ้ แมตช์นี้ก็ชนะไปนะครับโอเคถือว่าโอเคนะเหลือเอมโบโมนะครับที่ยังไม่ยิงนะครับ แมตช์ต่อไปแม่งต้องเน้นละต้องชนะและเอมโบโมยิงหรือแอสซิสต์มาลุยกันต่อครับทุกคนเรายังไหวเราลุยต่อผมเชื่อว่าผมจะทำได้เว้ยในแมตช์นี้ทำได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนะครับแต่เรามั่นใจไว้ก่อนถ้าเรามั่นใจว่าทำได้เราจะทำได้เฮ้ยเจอแมนยูเหมือนกันว่ะเฮ้ยของเขาก็ทีมก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะกองหน้ารถถังกองหลังรถไถนะครับของเขาแต่ของเรากองหลังรถถังกองหน้ารถไถอุ้ยทีมตึงอยู่แต่กองหลังเขาอาจจะต้อง train หน่อยนะสองตัวนี้เขาไม่ train นะเหมือนเขามาอ่อนให้เราอะแต่ของเรานี่กองหน้าเรามาพร้อมนะฮะสามประสาน SCB เฮ้ยผมกลัวเขาเขี่ยเปิดว่ะ ต้องเอาเซสโก้วิ่งไปก่อนปึ๊บกองหลัง ไปมาเซโลลูกพ่อวิ่งหน่อย เซสโก้วิ่งไปประจำการอยู่กับนาซาก่อนนะฮะ ไปทักทายนาซาหน่อยนาซาครับกินขนมอร่อยหรือเปล่าเอานี่เอาเอมโบโมมาแล้วครับ ตูเล่เอาแล้วครับจังหวะนี้คุณย่าไม่ล้ำหน้าด้วยมาคุณย่าเอียงเอียงลูกนี้เลย ไม่เข้าได้ยังไงครับเนี่ยใครเห็นก็ว่าหายอ่ะ อุตส่าห์ปั่นแล้วนะเมื่อกี้งงเลยคุณย่า กระดกบอลไปฟาวเปล่าจานโอ้โหฟาวจานนี่ถ้ามีบูโน่อีกคนนึงนะจานไม่ได้ผุดได้เกิด แมสซี่ต้องเลื่อนใส่เบอร์13นะครับเพราะว่า เราให้คุณย่าไงใส่เบอร์10เอาละครับซีดานลูกนี้ยิงโอ้โหชาวตันแม่งเตะออกมาอย่างแรง อัลเบโตไปเล่นสั้นกับมาเซโล มาเซโลมองช่องก่อนทุกคนผมว่าต้องมองช่องก่อนวนวนวนก่อน วนก่อนมองไม่เห็นช่องนี่เอมโบโม เอมโบโมมาขอโชว์ skill หน่อยนี่ซ้ายขวาแป๊บแป๊บอะแดบแป๊บแป๊บนี่มาเซเอ้านี่ไงแป๊บ แป๊บโอ้โหง้างยิงไม่ทัน เอาละครับมา คุณย่ายังไงเขาสไลด์เปล่านี่กระดกบอลโชว์หนึ่งที แล้วไงต่อ เอ้าเขาไม่เข้าอ่ะเลนเชงโชว์เลยเอ้ยดกลูกนี้เปิดโมงโอ้โหเซสโก้แอร์ไลน์ไม่ทำงานบ๊อบบี้ชาวตันบ๊อบบี้ชาวตันยังไงอ๋อเฮ้ยผมโดนสวนหายเนี่ย เดี๋ยวผมว่าเขาใช้ skill อีกรอบหนึ่งอ่ะเออนี่ไงวิดิตลูกรักเอ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยของแท้ยังดีเขาส่งพลาดนะครับมา เมสซี่ เซสโก้เอมโบโม เอมโบโมเอ้า โอ้โหที่ไปเต่าอย่างนั้นวะ โอ้ยฟาวหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเหลืองปะเหลืองแน่นอนนะครับคาร์ลอสอัลเบโตเอาไม่อยู่ว่ะ เซสโก้ ชาวตัน อย่านะอย่าโดนตอนนี้นะเอ้ยคุณย่า มาเซโลไปคุณย่าไปแล้วส่งสั้นเล่นสั้นไปก่อนเล่นสั้นเล่นสั้นไปก่อนเอ้ยเอาแล้วครับเซสโก้ เซสโก้มีเพื่อนไหมมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาดักนี่หลอกยิงหนึ่งทีและลูกนี้ปั่น ไม่เข้านะครับจบครึ่งแรกนะผมลืมไปเซสโก้แม่ง มันถนัดเท้าขวา แม่งก็ปั่นซ้ายซะอย่างมั่นใจเลยไม่เป็นไรลุยต่อครึ่งหลังอันนี้ผมเอาจริงแล้วทุกคนแม่งยืดตรงแล้วมา ตูเล่ มาครับซีดาน เมสซี่ เมสซี่วนก่อนหนึ่งทีซีดาน ใครวะใครว่างใครว่างเซสโก้ไหมเซสโก้ไหมหลอกหลอก เมสซี่ใครดีผมว่าผมส่งไปไกลดีกว่าไหมใกล้ๆ โบรโมเอ็มโบรโม เอ็มโบรโมยังไงดีครับส่งนี่ซีดาน one two one two one two นี่ไงและลูกนี้เอ็มโบรโม ถนัดซ้ายนะครับโอ้โหต้องแบบพี่จอมอะ เรียบร้อยเล่นสั้นไงทุกคนคิดว่าผมจะเปิดโหม่งไง นี่แล้วก็ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยอย่างคมผ่านมือหลวงพี่เดไปนะฮะแมสซี่นี่ไงดักบอลดักบอลดักบอลก่อน ตูเล่เขาส่งไปข้างหน้าแน่นอนคนเนี้ย ไม่ต้องมีอะไรมากสไลด์เลย คุณย่าไปดีโอ้โหสไลด์เลยโอ้โหเหลืองปะเนี่ย แฮมซิกยังไงต่อครับนี่ไงคาร์ลอสอัลเบโตตัวตึงอ่ะเล่นแบ็กซ้ายก็ได้หลังก็ได้นะครับแมสซี่เล่นสั้นเลยปึ๊บสั้นหนึ่งทีแล้วก็วนก่อนหนึ่งทีครับ ยังไงดียังไงดีนี่ไงคุณย่าว่างเอาละโอ้คุณย่าช้าไปนิดนึงเอ้ยแต่บอลเรายังได้อยู่นี่ไงสไลด์ไปดีเอาไม่โดนด้วยไปมาเซโล มาเซโลเอามาเซโลเด้งเด้งปึ๊บ เซสโก้นี่แบบวิ่งผ่านเลยว่ะทุกคน มาแล้วเซสโก้มาเซโลวิ่ง overlap ขึ้นมาให้พี่หน่อยซีดานก็ได้และตูเล่ลูกนี้เอาประตูไปก่อน เอาประตูไปก่อนเราเหลืออีกหนึ่งประตูสำหรับคุณย่าแต่นี่เราไม่ act นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์มาดิแบ็คเคนบาวเออร์โอ้โหเขาโยนเลยว่ะ เฮ้ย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 โอ้โหเลนเช้งไปเอ้าโอ้โหน้าซายยังเซฟได้ไป one two ไปส่งสั้น เอาละครับกระดกลูกนี้ไปโอ้โหคุณย่าทันผมว่าทันนี่หลอกให้หลงหลอกให้หลงนี่ไงหลอกให้หลงหลอกให้หลงหมุนหมุนเสร็จปั่นเรียบร้อยครับทุกคนเรียบร้อย บอกเลยว่าถ้าดีใจระยำใจเหลือเกินทุกคน มัตเทอุส คุณปู่เอ้ยคุณย่าเอ้ยถูกแล้วโอ้โหจังหวะนี้คือแบบว่าโชว์ความพิ้วอะบราซิเลียนของแท้เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เสร็จภารกิจ ถ้าเขา กลับมาชนะได้นี่ผมต้องย่อยอะแต่วันนี้น่าดูทรงไม่น่าต้องย่อยแล้วอยากย่อยตัวว่ะทุกคน เอาเดี๋ยวใจเย็นหลุดมาแล้ว ตูเล่ลิเจมจะเปิดโมงเปล่าลิเจมเปิดเปล่านะเปิดจริงแต่เราตูเล่ดักไว้แล้วไง คุณย่าครับคุณย่า ขึ้นไปขออีกลูกโอ้โหหมดเวลานะครับทุกคนจับมือไปนะฮะมาดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลของเราบ้าง เราครองบอลอยู่ที่ 58% นะโอ้ส่งแม่นยำมากนะ ตึงอ่ะ12 ดาวนะฮะ2ใน 3นะครับถือว่าผ่านและสำหรับคลิปนี้นะฮะถือว่าเราทำ challenge สำเร็จนะครับนั่นก็คือเราชนะ2ใน 3 เกมนะเราแพ้1เกมแล้วเราชนะ2เกมนะครับและที่สำคัญเนี่ย SCB ของเรานะครับมีส่วนร่วมกับทั้ง3เกมเกมแรกเนี่ยเบนจามินเซสโก้นะครับเกมที่2ก็เบนจามินเซสโก้และเกมที่3เนี่ยก็สามารถยิงได้นะครับทั้งเอมโบโมแล้วก็คุณย่านะที่สำคัญเนี่ยคุณย่ามี assist ให้ด้วยในแมตช์แรกนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยมันจริงๆอ่ะวันนี้ผมทำภารกิจสำเร็จก็ไม่ต้องย่อยตัวนักเตะนะครับใครชอบคลิปนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาให้ผมด้วยแล้วถ้าอยากให้ผมทำแบบ3ประสานหรือดูโอหรือว่านักเตะคนไหนนะก็สามารถรีวิวได้ช่องผมเนี่ยรีวิวไม่เหมือนช่องอื่นนะก็จะแบบว่าเป็น challenge อะไรประมาณนี้เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็พิมพ์มา #บาโจ 0.5 แสงอันนั้นเอาไว้เปิดแพ็คนี่ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ลุย